จรแสดงสู่ในสาลรองที่สารองคณะคณะตุ้ยเลยไหมแสดงแก่พลลุมยวตงเลยปงมาสุยิม่มีตุยขอม่มีเสกขันจะกูพอบยะเนี่ยมาตรงจวารีเช่ออุบมาเนี่ยกูยัเชิดใด้สกูพอบยงไหมกูยเจุ้ติด้เสกูพอบยจินเลยสวเขาตัวก็แสดงความรักตัวก็ตุ้ยเชิดดจอมพอบยงเลยตัวเขาตัวก็ตุ้ยเจุ้ตินจอมพอบยาจรินเลยสวเขาแสดงความขอบคุณสุ่พดตรงนาวาเช่ทุยาตรงเนนี่ တို့ညတော့တဲ့နေ့ကကြတော့ဖြောဖြေးတင်ဆက်တဲ့နေရာမှာဥပမာအနေနဲ့အကျောင်းမှာကလေးကလေးငယ်လေးတွေကကပွဲဖြောဖြေးတင်ဆက်တယ်အဆိုတော်ကစင်ပေါ်မှာဖြောဖြေးတင်ဆက်တယ်ဆိုရင်ကလေးငယ်လေးတွေနဲ့တောင်ကြည့်မယ်เด็กเด็กแสดงงานที่โรงเรียนเด็กเด็กကလေးငယ်လေးတွေကแสดงงานพวยโหลมาพอပြれมาพอပြれเจ้ามาที่โรงเรียนป่าววีดีโอพัดมั้ยဆိုရင်เด็กเด็กแสดงงานที่โรงเรียนสวีดต้องไหนมาเลยနောက်ဆုံးတော့တဲ့နေ့แสดงสุดแซ่สาลองอาจารย์ทุกๆเจ้า เชียาเีนิพบยาเดนิมาตรงจาเช่เจ้าม <line Kayla> ีคูเพื่เดาขาดใจอุ้ไมานี้เนี่ยแล้ตัวลรมีปวยมีลมินเพื่เดาขาใจกา้เยปูตัวพบยาลออันี้ขาดใจททยเรบลยยอมเลยไฟแดงไฟแดงแสดงว่าต้องหยุดไฟแดงมินแสดงว่าพบยาเลยเบาพบยาเลยมินเยบปูตัวเยบปูต้องหยุดสุดสารเราเนี่ยเที่ยวไหนมาเลยช่น่ารไฟแดงแสดงว่าต้องหยุดอะไดเบรกะและมีป่อยมินีมีเดาขาใจ ရက်ပိုတော့ပေါ်ပြနိုင်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့တောင်းနိုင်ပါရဲ့ရှင်